สวัสดีครับตาเล่มานาอีกแล้ว ขึ้นมาจากกรุงเทพ หอดเมื่อคืนนี่ มื่อนี้ก็จำมานาเลย พามาเบิ่งเขาท่านได้เปียงน้ำน้ำมูอยู่พี่น้องเบิ่งน้ำเต็มเต็มนาอยู่ พุ่น เขาจนมาเริ่มก้นซ้อนแล้ว ตาเล่จะออกมาเปียงน้ำครับ เอาเบิ่งตาเล่จะเอาป่าเด้อบาน เปียงน้ำสิไล่ลงมาจากทั้งเทิงเลยครับ ไล่ให้ทั้งเทิงแล้วเขามาเขามาดักเอาป่าอยู่ข้างล่างเธอเดียว มาดักเอาป่าข้างล่างเธอเดียวว่าสั่นเขาจะได้ใส่หลายหม่องปดใส่ตรงใส่หยังไว้ น้ำมันหัวอยู่นี่ ไอ้นี่ก็แห้งแล้ว โอ้ยหนูก็ลงน้าหลายแล้ว เขาเริ่ม เริ่มจะก้นซ้อนแล้วตัวนี้โอ้ย เปียงน้ำสาบดมันตัวนี้ เดี๋ยวรถเกี่ยวสิลงมาได้ ครับคันแท้ก็หก แต่ก็ว่าถึงหกกับหน้าเกียรดอก กับพ่อยางได้อยู่ แต่เลยสิเปียงน้ำนี่ครับบัดนี้ก็พอมีหลายได้ครับในสามไฮนะเฮาไฮนี่ ไฮทั้งถึงนั่น แล้วก็ไฮนี่แล้วก็ไฮนี่แค่นี้แหละครับ นอกนั้นก็ว่ามีน้ำ ไฮนี่น้ำมันยังหลายอยู่ เขาคนบ่ล่มก็สิเป็นแต่ได้กว่านี้อยู่คันมันล่มมาแล้วมันก็ห่วงน้อยๆเนาะ นี่พี่น้อง ไฮนี่ล่มหมดเลยครับไฮนี่เก็บมับ ถ้าบ่ล่มมันก็สิเป็นจังซี่เนาะพี่น้อง มันก็สิได้เข่าอยู่ ถ้าก็เป็นดอกค่าหลายอยู่ พันเข่าไปซื้อมาใหม่ซะแม่ เป็นในตาเลีก็จะเปียงน้ำซะก่อน เปียงน้ำเอาปลาไปหมก ครับ คุณฝนติครับนี่โอ้ยตาเล่บ่ได้เอาแว่นมานำบัดนี่ ผู้ใดเข้ามาใน ช่องไลฟ์สดตาเล่ตาเล่ก็ดีใจมาทุกคนแหละครับ ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชมตาเล่ก็เฮ็ดบ่ทันได้จริง กำลังฝึกเฮ็ด <laughs> มาเมื่อเช้าบ่ได้เอาไอ้เต้ากับยายมานำ อยู่กับพ่อกับแม่อยู่ อยู่ขอนแก่นอยู่ครับ ตาเล่มาเป้งน้ำผู้เดียวก่อน ไอ้นี่มันมีน้ำบ่บู โอ้มีอยู่ครับมีอยู่มีอยู่ น้ำไหล นี่เนาะมันเป็นแต่ได้เขามันก็สิบ่ได้เด้พี่น้องครับมันล่มเห็นบ่ห่วงน้อยๆถ้ามันยืนกับห่วงใหญ่ๆจังซี่ นี่ถ้ามันยืนมองอะไรมันยืนมันเป็นแต่ได้คือหยังไงเด้ ตาก็ให้นี่ก็บ่ล่มเบิดดอกพี่น้อง โอ้ยพันเขาพันนี่บ่พัน สงสัยต้องซื้อพันใหม่ดอกพี่นา เบิ่งดูคันว่าเขาคุ้นเตี้ยก็ได้เบิ่งเนี่ย คุ้นเตี้ยแบบใดตัวลงไปถ่วมหัวยันมือมาปลด นี่ครับ มองเขาจะเปียงน้ำเนาะ ปกติ ปกติสิเอาผ้ามาใส่หนีดิพี่น้อง ใส่ยาวไปนี่ก็ยามไปส่วนบัดนี้ได้ว่ามันบุญไว้ก็ได้เปิดเทีเดียวแล้วไป ไปดักเอาข้างล่างได้ไหมครับ เดี๋ยวเปียงน้ำกันครับ ใจน้อทั่ว โอ้เห็นแล้ว สมพอเปียงแต่ อาทิตย์ก้อนผู้นี้ครับ เขาเหลืองแล้ว ผมว่าเบิ่งป่าน้ำกันเด้อพี่น้อง มืออื่น มือแรงตะเลสิเอาผ้ามาใส่ไว้ มืออื่นเศร้าหน่าจะได้ผล น้ำยังไหลอยู่ ถ้าป่าตัวนี้น่าจะลงไปหมดแล้ว ก็จะเหลือปลาน้อยปลานี่นะครับในไม่กบเต้นอยู่ ก็สิพอดีแล้วมั้งเดี๋ยวเบิ่ง เทียบเทียบแล้ว เขามันแก่น้ำนี่เป็นนี่สิ เดือนหน้าก็จะได้เกี่ยวแล้วครับ เดือนนี้ละ เดือนมืออื่นมือฮื้อนี่ บ่ได้หน่อยก็สิได้หลายตัวเนาะ เนาะ ปีหน้าตาเล่สิหยอดเอาดอกครับ ยังสิเบิ่งงาม จะหยอดเอาหมดเลย ไอ้นี่ก็ท่านได้เปียง โอ้แสดงว่าให้ถึงเนี่ยท่านได้เปียงเพราะหลานท่านได้เปียงน้ำมาอยู่ เปิดน้ำทิม เขากลนซ้อนแล้ว เนี่ยคันมันทีโพดก็บ่ได้เด้พี่น้องเห็นบ่ มองมันทีทีบ่ได้เข่าเลยครับ นะก็น่าง่ายๆน่าแรงบ่เป็นไหมพี่น้อง เป็นห้วยห้วยล้อมทั้งสองด้านนะครับแรงบ่เป็นเลย ติดเครื่องสูบออกก็ได้แรงตัวใดตะเลหังมักเฮ็ดหน้าทั้งนี่ ตะเลว่ามันยางไงมันบ่จืด <laughs> อืม อันนี้มันต้องใส่ จกปุ่นแล้วมาเป้งนี่ยังสิได้เนี่ย นี่ครับกั้นปลาไว้พี่น้องปุ่น เพราะฉะนั้นบืนลงห่วยนั่นมัดนั่น ห่วยล้ำห่วยเตยน้อยนี่ครับ คันบ่คันเฮาว่ากันไว้นี่มันสิบืนลงมัดไอ้ตัวใหญ่มันสิบ่ไปลงสาเฮา ไปลงบ่อเฮาไว้ ที่เฮาเฮ็ดไว้ กะว่าเกี่ยวเขาสิสูบเลย โอ้ยปลาในห่วยแม่ คือดินใหญ่เลย หลานอยู่ให้ครับหลานเฮ็ดให้ หลานชายผู้หนึ่งเฮ็ดให้หลานชายยายเตียน จักแกปลูกหยังน่ะแกหังเป็นคนเฮ็ดมาเก็ต ขอบคุณสำหรับสี่ร้อยแปดท่านแล้วนะครับ วานสิบ่มีอันได้ลงอีหยังมื้อนี้ก็พอดีออกมานะครับ คันหน้าน้ำมูนี่ จักหน่อย หมูยิงหนูจนว่าหนวกหูหมดละเสียงปืน ให้นี่เด้ให้นี่ ให้นี่แห้งหมดแล้วครับ โอ้ห้อยเขาจะออกปากขวานแล้วตัวนี้ <laughs> ให้นี่แห้งหมดแล้วครับให้นี่แห้งหมดแล้ว โอ้หญ้าก็ยังไหลคือเก่าอยู่ ห้อยตัวซี่ จักสิได้ซ้ำใด ได้ซ้ำใดเก่าปีนาโลออกก็สิเฮ็ดน้าหมดแล้วครับ ง่ายอ้อยง่ายหยังขึ้นไปไว้ถึงไห้ซะ จังบ่ได้เที่ยววุ่นวายหลายอย่าง เดี๋ยวก็ถึงอ้อยถึงเขา ฟ้าครึ้มครึ้มพี่น้อง พังพอปล่อยๆนี่มามันหันแล้วก็หายไป มื้ออื่นเช้าคือสิหนาวได้การเลยหรือว่า แบบนี้อากาศแบบนี้ ชีวิตตามท้องทุ่งนาก็ซ้ำนี่แหละครับบ้านเฮา ซ้ำนี่ก็มีความสุขแล้วเนาะ เป็นหนี้จักน้อย กระมวลตอนตัวคนไหมชีวิตคนไหม บ่มีหนี้บ่มีสินหลายก็บ่ดี มีหลายก็ไม่ดี เตรียมหยังมาไว้เนาะนี่เนาะ โอ้ยมันเตรียมข้าวไว้แต่ปลูกอยู่พี่น้องคนออกน้อยแล้ว แต่ว่าผู้ปลูกไปแบกอ้อยอยู่ ว่าเพิ่นเอาบักจกมาไว้ให้ตายเด้ ว่าบักจกมาไว้ให้อยู่ เดี๋ยวจังไหนมืออื่นแต่เศร้าตาเล่เดี๋ยวเฮ้ย น่าสิมืออื่นเศร้าเหรอครับ จังสิมายามมัน เดี๋ยวเดี๋ยวผ่ามาตรงไว้ มันสิได้ป่าเพราะหยิบมือวะพี่น้อง <laughs> น้ำมาหน่อยแท้ จำนี่จะได้เป้งออกพี่น้องถ้ามันรถเกี่ยวเขาจม จมแต่ว่าก็บ่เคยจมตั้งแต่ดอกนะตรงนี้ โอ้ยคันมันตะเลได้อยู่บ่ได้ไปน้ำลานนี่ แต่สิเอาแล้วป่าพี่น้องเอ้ย มันหลายคักหลายเนี่ยซะ ว่าน้าเป็นน้าหอมป่าหอมน้ำมา ทั้งหมดของหมู่บ้านไหลมาโฮมอยู่นี่หมด ขออนุญาตเปล่งน้ำก่อนเด้อพี่น้อง ลืมเอาขากล่องมานำ เอาก็ ไปดักเอาอยู่สุดท้ายพูดแล้วมองสุดท้ายเสียเดียวเลยครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เพราะว่าตะเลเห็ดน้าลุ้นหมูเลยครับวานเขาลุ้นหมู วานเขาลุ้นหมูอีหลี วานเขาลุ้นหมูจังไดจังสี่ คันน้ากะขาดเบิดหัวหมดพี่น้อง สังเกตเบื้องมองไหนเขาห่างๆนี่เป็นห่วงใหญ่ๆ เฮ้ยเป็นแต่ดีใจคืออย่างนี้เดียวนี่ แต่ว่าปูนี่พี่น้องเอ้ยปูนานี่สุดยอดอีหลี เปิดหมองนี้อีก แล้วเขาก็เปิดหมองนี้อีกหมองนึง พอครับ เขาไปดักข้างล่างทีเดียวเลย เห็นวืดๆเลยบาทเดียว น้ำน้ำขนาดนี้ว่าน่าจะเกิน เงินเสาครับปกติให้นี่ถ้าเต็มนี่สองมือเลยครับเอา นี่หัวดวงเบ็ดโอ้ย ปากค้นหลบอัน ขออนุญาตเด้อพี่น้อง ขออนุญาตกันเด้อครับเอาเบ็ดออกจากขากัน ดีตัวปักเหนือ ใช่เดี๋ยวกับพ่อพากันกูเนาะเด็กน้อยมั้งนี่ ประมาณนี้ ไปพืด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  นี่มีปลาซิวปลาขาวน้อยปลานี่ละครับเดี๋ยวเบิ่ง ก็จะบ่มีปลาใหญ่ครับปานนั้นหรอก ฝนลิ้นนี่ครับนี่เลย ฝนกำลังลิ้น ก็คิดว่าจังใดกับปีนี้นานที่ใครก็ปีไก่อยู่ ปีไก่เลย ปกติมันได้สองร้อยห้าสิบสองร้อยหกสิบคน ปีกายให้เพื่อนเฮ็ดให้ ได้ร้อยกว่านึง ปีนี้คือว่าที่สองขึ้นอยู่ เพราะเขามันต่างกันอยู่ มันบ่เฮ็ดก็จะเฮ็ดได้เนาะพี่น้องพ่อแม่พาเฮ็ดไว้ ก็ได้น้ำห้อยตีนห้อยมือเพิ่น นี่มองพ้นปวกเพิ่นก้นไปให้ปลาแล้ว มาเด้อพี่เด้อผู้ใดว่างพี่น้องย้ำมันสู่ปลามากินน้ำกันครับ เดี๋ยวจะโพสต์บอก มือใดมือใดยินดีต้อนรับทุกคนเลยครับ พี่แล้วทงนาพี่แล้วเฮา เนี่ย นี่คือลำห้วยหน่อยครับ ลำห้วย สะดือของบ้านห้วยเตยซ้ำสูงเลยเหรอครับ สะดือของบ้านมาตะพูนประมาณเกือบสิบกิโลแล้วครับ เราก็ไปลงห้วยใหญ่ ห้วยใหญ่ก็อยู่ติดนาเฮานี่ ห้วยสายบาท ระหว่างขอนแก่นสารคาม แล้วก็ไป ลงไปจดชี้อยู่เลาะเลาะข้างขอนแก่นครับ ไปร่วมกับน้ำชี้อยู่ข้างขอนแก่น อยู่รอๆบ้านเจติยาผมละครับ มองมันจะจดร่วมกัน เบิ่งผลงานว่าสิได้สำไหนเด้อปีนี้เด้อพี่น้อง ปีกายนี่ ปล่อยน้ำไปซื่อๆบ่เฮ็ดหยัง มาสู่บอกไอ้ป่าบ่พอหาโล ป่าตัวนี้คอไปปลาช่อนปลานี่ ปีนี้เลยเอาไม้ล้อมืออาแต่ว่าคิดว่าสิสิมีไว้ที่พี่น้องเบิ่ง ลักษณะเป็นแต่มีป่าอยู่ ก็เลยให้หลานเอาไม้ลงสักลงหยัง ครับ ไม้นี่ ถ้าเฮาเอาไม้ใส่สระน้ำบ่อน้ำเสียห้อยอยากป่าอยู่นี่พี่น้อง แม่นไม้ขี้น้อยสิหลายกะสร้าง คันเฮาเอาไปนอนไม้ลงนี่เฮ็ดจังไดมันก็บ่อยู่เด้อป่า แต่ว่ากันเฮาสักเฮาตั้ง ตาเล่เคยเฮ็ดเบิ่งสองปีแล้วนี่บ่อน้อยๆนี่ล่ะปีนั้นแอนออกมากินน้ำได้ร้อยร้อยกว่ากิโลแต่ปลาช่อน ปลาคอเฮา ต้องต้องซักจังสี่เด้พี่น้อง ไม่ต้องอยู่แนวตั้งจังสี่ป่ามันยังอยู่ครับ แล้วก็มีหัวปวก หัวปวกน้ำบานนอกเขาเนี่ยก้นเป็นก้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 น บ่ต้องสับมุน เฮ็ดเป็นก้อนใหญ่พออุ้มแจนนี่โยนลงเลยพี่น้อง ป่ามันก็สิค่อยแหบกินแล้วมันสิอยู่ดี เพราะว่าอาหารมันสมบูรณ์มันก็บ่ย้ายหนีไปไสเนาะ ลุงหลานขนใหม่มาท่านได้ลงหมดอยู่ นี่แหละครับเขาเปียงน้ำทั้งเทิงหมดแล้วแม่นบ่ พี่น้องบ้านนี้เขามาดักเอาอยู่นี่บ้าน ตาเล่จะเขาไปเอาถุงเอาผ้า มาดัก อันนี้เป็นดักบนนี่ครับแล้วมันจะมีทอรางอีกทอหนึ่งเปิด เปิด ตาเล่จะเขาเมียเอาถุงก่อนครับ เพราะว่าถุงวานหลานเอาไว้พี่ไว้พ่อไว้ ทั้งหมดป่าอยู่นี่ แต่ว่าถือว่าเปิดน้ำซ่าอยู่ครับอาจจะว่าทัน ป่าอาจจะบืนก็ได้ แต่ขนาดสิลงเหลืออยู่ แต่ตัวใหญ่น่าจะลงมาลงมาได้บ่อมาแล้วล่ะครับ คำบ่บ่อกับพูดแล้วพี่น้องขามหวยไว้เนาะ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ้งลำห้วยใหญ่นะครับ นี่คือลำห้วยหน่อยเขาที่ผมไทยเบิ้งข้างเทิง มันจะไหลลงมานี่ยังมาจดกันอยู่นี่ เนี่ยลำห้วยน้อยครับ เขามาขุดมาลือไหมโอ้โหก่อไผ่ต้นมะม่วงตะเลตายเมื่อ ได้เริ่มปลูกไหมครับพี่น้อง ปลูกไม้อ่อนครับ ปลูกแนวทิวก่อไผ่เขาไปปูน เนี่ยลำห้วยไงครับ นี่คือลำห้วยสายบาท ผู้ใดมักตีตีเบ็ด เห็นฟิชชิ่งมาได้ครับ ยี่สบมีตะบักสิบกิโลขึ้น เนี่ยลำห้วยสายบาทครับฟังฟังปุ่นจะเป็นสารคามครับ ฟังปุ่นจะเป็นสารคาม ฟังนี้เขาก็ธรรมดานี่ครับแต่ส่วนมากคนสุมือนี่ เอาอ้อยลงมางานน้ำไหมพี่น้องถ้าเจ้าปลูกอ้อยน้ำงานน้ำเมื่อ พอเห็ดเขามันก็บ่คุ้มหรอก อันนี้เป็นบ่อใหญ่ไรหนึ่ง หญ้าปล่อยเขาเจ้ามาเห็ดน้าหญ้าหก ก็เลยกำกำลังกำจัดหญ้าอยู่ครับ ปีหน้าน่าจะได้เอาพันธุ์ป่าลงได้อยู่ ตะเลมาสูบไปใส่งานกฐิน ของพ่อใหญ่ของตาลุน พอจะจันนะครับ ได้สองปีอัพครับนี่ เทใส่กระบะเลยครับ บิดไทยได้สองปีอัพพอดีพอดี ทั้งอีสบทั้งนินทั้งตะเพียน ส่วนมากอีสบหลาย อีสบตัวรุ่นประมาณ ซ้ำ ขาตุ๋ยเขานี่ไหมครับ ตัวละสามโลสี่โลนี่ไหมครับ มันหลาย ตอนนี้หาผ้าในบ้านไปแล้วออกมาผูกเชียงสีได้นี่ ท่านป่าสิลงหมดดิเนี่ย โมมันสิได้มาเฝ้าติละพี่น้องมื้อเลี้ยง นักเลงได้หลายเท่าใดยามมื้อคืน อืมก็ถือว่าร้าน เฮ็ดสะอาดสะอ้านดีอยู่ครับ ให้เพิ่นมาอยู่ดูแลอยู่นี่ก็มีค่าตอบแทนให้หลานให้เขาครับบ่แม่นว่าให้มาเบิ่งซื่อๆ บ่มีลูกมีเมีย ถุงผ้าไว้นี่บ่น้อเนาะ ต้นมะม่วงน้ำดอกไม้ที่ก็ตายฟ้าลั่นก็จะตายแล้วอันนี้เขียวเสวยครับทั้งหมด มันเฒ่าแล้วมั้งนี่ ต้องแต่งกิ่ง ก็เลยเอามาปลูกเสริมครับ ปลูกเสริมแม่แตนมันไปซื้อพันธุ์มาเหมือน ปลูกเสริมไว้ เพื่อลูกเพื่อเต้าเฮาพุ่นล่ะพี่น้องให้มันได้เพื่อได้กิน น้ำของมาให้มาหน้าให้เขาได้กิน เถียงนากับซ้ำเถียงนาแหละครับ เอ้ยคือเห็นผ่าเขียวๆเนาะมันสิได้อยู่ที่เนาะ เอาเอาพี่น้องจังไหนตาเล่จิ เอาผ้าไปผูกอันทอกันเด้อครับ เดี๋ยวมันนั่น เป็นแต่ฝนตกไหมครับ แต่ฟ้าเป็นเป็นเป็นฟ้าเป็นฝนให้ มืดอึคืออยู่นะ หาจังสันจังไหนกับตาเล่จิขอลงไหลแล้วครับเด้อที่เอาผ้าไปปลูกแล้วตอนนั้นมายามตรงจังจี หาเมื่อได้ไล่สดกับจิท้ายเป็นคลิปให้พี่น้องเบิ้งอยู่ดอกครับ ตาเล่สัญญาเลยว่าจะเอาให้เบิ้งครับ ครับขออนุญาตลงคลิปด้วยครับผม สวัสดีครับ